เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richmanshop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Landverse ที เอช นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม แล้ววันนี้นะครับ Sigma พามาดูหน้าเว็บไซต์ที่เป็นการลงทะเบียนในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะมาถึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ และยังมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นเก่าด้วยในอีเวนต์นี้ คล้ายๆกับอีเวนต์เกือบครบรอบ หนึ่ง ปีนั่นเองครับ พลาดตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารออีกทีนี่ตอนครบรอบเลยนะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยแจกเบิ่มๆเหมือนกัน แล้วก็มีการลงทะเบียนที่ง่ายแสนง่ายด้วยครับ เดี๋ยว Sigma จะพาไปดูในส่วนของของรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่ และผู้เล่นเก่าที่ทำอีเวนต์นี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ และจะมาบอกถึงวิธีการลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์นี้เลยสำหรับ Ragnarok Landverse Thailand นะครับ เป็น Ragnarok Landverse ที่เป็นสำหรับคลาส สองขีดสอง คือมากสุดนะ ตอนนี้กำลังจะนำเข้ามาถึง High Class แต่ว่ายังไม่เข้าสำหรับตอนนี้นะครับ แค่กำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ patch High Class นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่บอกได้เลยว่ามีการแจกตัวฟรีที่เลเวลร้อยหนึ่งตัวเพื่อรอเปลี่ยน High Class ด้วยนะ ในกิจกรรมนี้ครับ ชื่อว่า Explore the Path of Highverse นะครับ เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นตั้งแต่ สี่ มิถุนายนตั้งแต่วันลงคลิปเนี่ยนะครับ หมดเขตนะครับ สิบห้า กรกฎาคมนั่นเองนะครับ กิจกรรมร่วมแล้วเป็นเดือนเลย ซึ่งวิธีการลงทะเบียนนะครับ จะมีการลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ และก็จะเป็นการทำ mission ต่างๆนะครับ เป็นภารกิจตามลำดับนะฮะ ไม่สามารถข้ามลำดับได้นั่นเองครับ และถ้าเพื่อนๆทำ mission เสร็จแล้วก็สามารถเคลมแล้วก็รับรางวัลในเกมได้เลยตรงรูเด็กนั่นเองหรือจดหมายนั่นเองครับ บอกก่อนนะครับสำหรับ Ragnarok Landverse นะครับ บัญชีที่ไม่ได้เติม วี ไอ พี จะมีตัวละครทั้งหมด สาม ช่องนะครับ แต่ถ้าสำหรับเติม วี ไอ พี รายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวละครก็จะมี แปด ช่องนั่นเองครับ แล้วก็สำหรับ Ragnarok Landverse จะมีระบบ Union ด้วยนะครับ ซึ่งผู้เล่นเก่ารู้ดีมันคือระบบที่เอาเลเวลตัวละครรวมกัน แล้วก็นับเป็นตัวเลขของ Union นั่นเอง เพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถต่างๆใน Account เช่นการบวก stat นั่นเองครับ และในเว็บไซต์ตัวนี้เดี๋ยว Sigma จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เพราะว่ามันจะมีการบอกในส่วนของการศึกษาระบบ Union เผื่อใครไม่รู้จักระบบ Union ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ลิงก์นี้เลยแล้วกันนะครับ มาดูของรางวัลและ mission ดีกว่านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก่อนและกัน ผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อครบเลเวลสิบนะ เข้าไปเล่นปุ๊บนะครับ ครบเลเวลสิบรับไปเลยตัว Premium Service Box ก็คือตัวที่มันเป็นไม้คทาบวก อี เอ็กซ์ พี บวก Drop นะครับ หนึ่งวันนะฮะ จะมีตัว title หรือว่าฉายา All Stat บวกสอง เข้าที่ตัวละครนั้นเลย เราต้องกดใช้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีพวก Shadow Rookie นั่นเองนะครับ จะมีตัว Yggdrasil Token นะครับ จะมีตัวบอทสองชั่วโมงฟรี และก็จะมีกล่อง support ที่ชื่อว่า Path of Highverse Box นั่นเองครับ และถ้าเราเล่นไปจนถึงเลเวล สามสิบ เพื่อนๆจะเจอกับ Character Surpassing ต้องเล่าให้ฟังว่า Character Surpassing คือบัตรที่เวลาเรากดใช้กับตัวละครตัวนั้นเวลา level up อะก็จะอัพไปเลยครั้งละสามเลเวล สมมุติว่าเพื่อนๆเลเวล สามสิบ ใช่ไหมเพื่อนๆไปกดใช้ Character Surpassing กดไปปุ๊บ เวลาเพื่อนๆไปเก็บเลเวลแล้ว level up อะครับเพื่อนๆก็จะกลายเป็นเลเวล สามสิบสาม และถ้าอัพอีกทีก็จะกลายเป็น สามสิบหก อัพอีกทีก็ สามสิบเก้า จะกระโดดทุกๆ สาม เวลนั่นเองครับ ซึ่ง maximum ของ Landverse ณ patch ปัจจุบันที่เป็นสองขีดสองนะครับจะอยู่ที่เลเวลร้อย จะได้ตัว Unlimited Fire Wing ก็คือ Wing ตลอดเวลาแบบไม่หมด หนึ่ง วัน จะได้ Job Battle Manual สิบ อันเอาไว้ boost Job นะครับ แล้วก็ตัว Path of Highverse Box จะเป็นตัว Box Support นั่นเอง และถ้าเพื่อนเพื่อนเล่นมาถึงเลเวล ห้าสิบ นะครับ จะได้ตัว Manual Bubble Gum นะครับ เรียกได้ว่าได้ทั้ง drop ทั้ง EXP เลย สิบ อันนะครับ ได้ตัวการันตีสัตว์ rare ไปเลยตอนเลเวล ห้าสิบ หนึ่ง ตัว แล้วก็ได้ Almighty เป็นตัว buff นะครับ สิบ อัน ได้ Path of Box อีก แปดสิบ บล็อกนั่นเองครับ พอเลเวล แปดสิบ นะครับ เพื่อนๆจะได้ตัวโทเค็นไว้ตายเกิด สิบ อัน ได้ตัว Wing วัน หนึ่งวัน Wing แบบ Unlimited ได้ตัว Kafra buff นะครับ ที่จะบวกในส่วนของ EXP และก็ตัว drop นะครับ หนึ่ง วันเลย สาม อัน ได้ Path of Highverse Box นะครับ เก้าสิบ อันนั่นเองครับ เล่นจนมาถึง เก้าสิบ แล้วครับ จะได้ T Master Pack นะครับ น่าจะเป็นตัวที่เป็น potion ในการเด้งเลือดนะครับ ในกล่องอาจจะมี ยี่สิบ อันนะครับ อยู่ สาม บล็อกนั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัว Wing Unlimited นะครับ เจ็ด วัน หนึ่ง อันเลยนะครับ Kafra buff เพิ่มไปอีกนะครับ สาม วันนั่นเองครับ ก็คือ หนึ่ง วัน สาม อัน Path of Highverse Box อีก เก้าสิบเก้า Box นั่นเองครับ ถ้า เก้าสิบเก้า แล้วอันนี้คือยังไม่ตันนะครับ จะได้ยาเด้งเลือดอีก สาม Box นะครับ จะได้ตัว Unlimited Fire Wing นะครับ หนึ่ง วันอีก หนึ่งบล็อก มีตัว Vibranium ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับหินที่ทำในส่วนของการอัปเกรดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตีบวกการทำ option นั่นเองครับ Vibranium ไปเลย ห้าสิบ อันนะครับ แล้วก็ Path of Highverse หนึ่งร้อย นั่นเองครับ และถ้าเพื่อนๆเล่นจนตันนะครับ คิดว่าตัว Ragnarok Landverse Thailand อะเลเวลตันเลเวลร้อยอะไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับ patch ณปัจจุบันนะครับรับไปเลยนะครับตัวสล็อตนะครับสล็อตที่สมมติว่าเพื่อนๆเติม VIP ได้ แปด สล็อต ถ้ากด buy slot เนี่ยก็จะได้ เก้า สล็อตนั่นเองครับ ก็แจกไปเลย หนึ่ง อัน Vibranium อีก หนึ่งร้อย อันนะครับไข่ rare เพิ่มไปอีก หนึ่ง ตัว กลายเป็น สอง ตัวนะจากกิจกรรมนี้ และถ้าเพื่อนๆ login ต่อเนื่อง สี่ วันนะครับ นับจากวันที่สร้างตัวละครและรับภารกิจนะครับ จะได้ตัว Character Slot เพิ่มไปอีก หนึ่ง อัน แล้วก็ตัวเพิ่มน้ำหนัก สองร้อย ไปอีก หนึ่ง อันนั่นเองครับนี่ได้ Character Slot สอง อันแล้วนะ สี่ วัน และถ้าครบ ห้า วันครับ เพื่อนๆ ก็จะได้ Character Slot เพิ่มอีก หนึ่ง อัน แล้วก็ Gym Pass คือตัวน้ำหนัก สองร้อย เพิ่มอีก หนึ่ง วันครับ หมายความว่าในกิจกรรมนี้ผู้เล่นใหม่จะได้ตัวสล็อตนะครับสามสล็อต แล้วก็ตัวที่เพิ่มน้ำหนัก สอง อันนั่นเองครับ ซึ่งรางวัลการอัพเลเวลนะครับ จะปลดก็ต่อเมื่อเลเวลเราอัพตาม mission ที่กำหนดนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของรางวัล login ครบ ห้า วันต้องไปรับหน้าทางเว็บไซต์นะ และกำกับนิดนึงนะฮะรางวัลแต่ละชิ้นจะรับได้ครั้งเดียวต่อ Account เท่านั้นนะครับ และสำหรับผู้เล่นเก่าจะได้รับอะไร ผู้เล่นเก่าถ้ามี Union ตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ รับ Character Surpassing หนึ่ง อันนะครับ ตัวสล็อตหนึ่งอัน แล้วก็การันตีสัตว์ rare หนึ่งอันนั่นเองครับสำหรับ Union Buff Special ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ใครที่มี Union ต่ำกว่า พันสองร้อย นะครับ จะได้รับ buff อย่างนี้เลยครับ ก็คือ All Stat บวก ห้า Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี ดี บวกเป็น flat เลยนะครับ สาม เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก สามสิบ นะครับ Fix Cat ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เป็นในช่วงเวลาอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ก็คือก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และกิจกรรมอีเวนต์สุดท้ายนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า มิถุนายนนั่นเองครับ เป็นกิจกรรมที่นับยอดผู้ลงทะเบียนนะครับ ชื่อกิจกรรม Milestone High Class ซึ่งทุก user ที่ทำกิจกรรมนี้นะครับ จะได้ Jumping Ticket นะครับ แค่มาลงทะเบียนก็ได้ไปแล้วตัวละครเลเวลร้อยหนึ่งตัว และถ้าหน้าเว็บไซต์ลงทะเบียนถึง หมื่น นะครับ รับไปเลยนะครับ ในส่วนของ Blessing Score เอ จี ไอ Score แล้วก็ Unlimited Fire Wing เจ็ด วันนะครับ ถึง สามหมื่น Milestone นะครับ ก็รับไปเลยตัวเด้งเลือด Tree Master Package นะครับ แล้วก็จะเป็น Almighty ตัว buff นะฮะ จะเป็น Boarding นะครับ จะเป็นตัวสัตว์ขี่นั่นเองครับ พอถึง ห้าหมื่น Milestone นะครับ จะได้รับ Kafa Buff เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ Surpassing Ticket ก็ตัวข้าม สาม เลเวลนะครับ หนึ่ง อัน Gym Pass เพิ่มน้ำหนัก หนึ่ง อัน ครบ หนึ่งแสน Milestone นะครับ รับไปเลยนะครับ Title Welcome to Highverse นะครับ ก็จะเป็น Title บวก All Stat นะครับ แล้วก็จะเป็น Character Slot ฟรีๆเลย อันนี้ได้ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมรวมกันเอาไว้แบบลงทะเบียนนับยอดนะครับ แต่ถ้าถึงแสนห้า Milestone นะครับ ก็จะได้รับ Jumping ไปอีก หนึ่ง ตัวละครนะครับ ได้ไข่ rare หนึ่งตัว Vibranium เจ็ดสิบ แล้วก็ Yggdrasil Leaf หนึ่ง อันนั่นเองครับ ไฮไลท์กิจกรรมนี้จะเป็นตัว Jumping Ticket นะ จะเป็นตัวที่จะบวกในส่วนของการทำให้ตัวละครอ่ะเลเวลร้อยหนึ่งตัวเลย ซึ่งทุก ไอ ดี อ่ะที่มากดลงทะเบียนไม่ต้องนับยอด Milestone ก็ได้แล้ว หนึ่ง อัน แต่ว่าถ้าครบแสนห้าได้เพิ่มอีก หนึ่ง อันนะครับ Yggdrasil Leaf จะเป็นอย่างนี้ครับ All Stat สาม เอ็ม เอ ที เค สิบ เอ ที เค สิบ เคลื่อนที่เร็ว ห้า นะครับ ใส่ในส่วนของปากทุกอาชีพ Title Welcome นะครับ จะบวก All Stat สาม นั่นเองครับ เลือก หนึ่ง ตัวละคร เอาละครับ แล้วนั่นก็คือของรางวัลทั้งหมดนะครับ มาพูดถึงการลงทะเบียนดีกว่าครับ บอกอีกทีนะครับ patch ปัจจุบันคือ สองขีดสอง นะกำลังจะนำเข้า High Class นะครับ รีบปั้นตัวละกัน เมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ที่เป็นผู้เล่นใหม่ย้ำนะครับ ผู้เล่นใหม่เลย ที่ยังไม่มี Account นะครับ ให้ทำการกดตรงนี้ Launch ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไอตัวลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวซิป้าก็แปะให้นะครับ เป็นลิงก์ลงทะเบียนแล้วกัน กด Launch ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ Maxion Account แบบนี้ครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ล็อกอินหรือสมัครให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็น Maxion Account ไม่ใช่ ไอ ดี เกมนะ แล้วเลือก Product เป็นตัว Landverse Thailand ที เอช ตัวนี้นะครับ Ragnarok Landverse Thailand แล้วมันจะมีปุ่ม Key Account ครับ ให้ Key Account อันนั้นอาจจะเป็น ไอ ดี Password ของตัวละครจำให้ดีนะครับ อันนั้นเป็น ไอ ดี เล่นเกมแล้ว พอได้ ไอ ดี Password ของตัวละครง่ายๆเลยครับ กดลงทะเบียนตรงนี้ปุ๊บ แค่นี้จบเลยอย่าง Sigma ลงทะเบียนไปแล้วก็เป็นผู้เล่นเก่าเนาะลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ เพื่อนๆที่ลงทะเบียนทุกคนก็จะได้รับตัว Jumping Ticket Level ร้อย เป็นที่เรียบร้อยเลย หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวนั่นเองและนี่คือยอดปัจจุบันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมาก่อนกิจกรรมนะ จริงๆกิจกรรมอาจจะเริ่มวันที่ สิบ กว่าที่ซิกมาอ่านเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็มากดได้เพื่อรับของนะครับ ลองมากดลงทะเบียนดูถ้าตรงนี้เสียดายแย่ การลงทะเบียนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับด้านบนเนี่ยครับ ก็มากดลงทะเบียนดูของแล้วกันนะ และด้านล่างตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าร่วมอ่ะมันจะมีหน้าที่เอาไว้รับของกิจกรรมตอนที่เราปลด mission ต่างๆ ก็เพื่อนๆก็มากดตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะทำการ save ลิงก์นี้ไว้นะครับ นี่จะเป็นกิจกรรมนี้กดเข้าร่วมอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมีบอกว่าแจกอะไรบ้างแบบนี้นั่นเองครับ อ่าแต่ต้องอยู่ในช่วงกิจกรรมนะเราถึงจะรับได้อะซิกมาก็จะเอาตัวเนี่ยพ่อค้าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยครับอ่ามารับของนะครับอันนี้คือการ login ต่อเนื่องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลสิบแต่อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมผู้เล่นใหม่ ซึ่งไม่น่าจะใช่สำหรับซิกมานะอาจจะรับไม่ได้อาจจะต้องมากดตรงนี้ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็มารับตรงนี้นะนี่ผู้เล่นเก่ารับตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นตัว Slot Surpassing การันตีสัตว์ rare สิบอัน ซึ่งตะเกียเขาก็บอกว่า หนึ่ง อันนะแต่ตอนนี้เขียนว่า สิบ อันซิกมาก็เลยงงและว่าสรุปกี่อันกันแน่ก็ถ้า สิบ อันนี่ happy เลยนะฮะผสมได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่านะครับพลาดไม่ได้เลยอย่าลืมมาสมัครกันนะครับเป็นกิจกรรมก่อนครบรอบหนึ่งปีนะครับบอกเลยว่าแจกเบิ้มแล้วก็ไม่เคยแจกแบบ jumping level ร้อยมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับซิกมาก็จะได้ตัวเลเวลร้อยเพิ่มอีกหนึ่งตัวและถ้าสงสัยอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อนมาสมัครกันเยอะๆนะครับและอย่าลืมกดถูกใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ